ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาครั้งนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงปู่เฉยนะครับ หลวงปู่เฉยพระเกจิคณาจารย์ นะครับ ที่สถิตอยู่ที่วัดป่าน้ำอ้อมนะครับ บางท่านก็เรียกว่าวัดน้ำอ้อมนะครับ วัดน้ำอ้อมก็ตั้งอยู่ที่ ดอยนางงาม อำเภอปะคำ จังหวัด บุรีรัมย์ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสายอจินไตยหรือสายเหนือโลก นะฮะ บางท่านก็เรียกว่าเทวดาเหนือโลกนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่ด้วยวัดปฏิปทานที่พิเศษนะฮะ ที่พิเศษพิสดารที่อยู่นิ่งเฉยนั่งนิ่งไม่ ใส่ใจใยดีในโลกธาตุนะครับ หลายๆท่านก็เลยเกิดความเลื่อมใสศรัทธานะฮะ ก็ถือเป็นวัดปฏิบัติที่แตกต่างจากพระเกจิคณาจารย์โดยทั่วไป พระวิปัสสนาจารย์โดยทั่วไปนะฮะ หรือพระ พระภาวนาคณาจารย์โดยทั่วไป นะฮะ ดังนั้นที่จะมองให้ลึกซึ้งถึงองค์ภูมิธรรม นะฮะ องค์ภูมิความรู้ องค์ภูมิสติปัญญาก็คงเป็นเรื่องที่เกินนะฮะ เกินกว่านะฮะ จิตปุถุชนของเราจะไปวัดได้นะฮะ ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นอริยสงฆ์อริยเจ้าผู้ที่ยังเดินดินนะฮะ เดินดิน เล่นทราย นะครับ ก็ถือว่าที่มาที่ไปหรือประวัติ อะไรเราก็ต้องไปสืบค้นหากันอยู่ แต่ถามว่ามีสำนวนต้นไหม มีนะฮะ ก็ต้องลองไปสืบค้นต่อยอดเอานะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะฮะ พูดถึง นะครับ ว่ากันเฉพาะของฟรีก็มีในโลกนะครับ ของฟรีก็มีในโลก วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจาะเวลาหาอดีตนะครับ วันนี้เราก็จะหยิบยกเรื่องของ พระสังฆจายพิมพ์โบราณรุ่นมหาลาภมหาเศรษฐี นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ ก็จัดสร้างโดยนะครับ โดยพระแก้วลานพระแท้ นะครับ หรือ ประสงค์นะครับ ประสงค์เปาสูงเนิน ถ้าผมจำชื่อจำนามสกุลไม่ผิดนะ ก็เคยได้พบเจอเจอกันเนิ่นนานหลายปีแล้ว นะครับ นะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่านะครับ ประกอบพิธีการพุทธาภิเษกผ่านพ้นไปเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสอง นะครับ ก่อนช่วงโควิด นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมงคลวัตถุวัตถุมงคลที่ถอดแบบรอบพิมพ์นะฮะ ถอดแบบรอบพิมพ์ นะครับ ขอภาพรวมนะฮะ ที่ถอดแบบรอบพิมพ์มาจากนะครับ พระพิมพ์สังกัจจายพิมพ์โบราณ นะฮะ ที่เป็น อิทธิพลนะฮะที่เป็นอิทธิพลของ ของโบราณนะฮะของโบราณไม่ใช่เขมรนะฮะไม่ใช่ประเทศเคมโบเดียเคมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเคมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของประเทศไทยว่าเป็นของตัวเอง นะครับเป็น original ต้นลำดับของโลก นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดูเราก็จะมาบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราว นะฮะในวันนั้นเราก็จะเวลาหาอดีตผมยัง นะครับดีสืบค้นไฟล์ภาพไม่ได้นะครับไม่งั้นก็จะ ให้ได้เห็นนะครับได้เห็น ถึงการจัดสร้างพระชุดนี้นะครับ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์พระสังกัจจายน์พิมพ์โบราณที่มีความน่าสนใจน่าสนใจนะครับ นะครับ อ่ะในเมื่อ ในเมื่อเราได้เห็นนะครับอ่ะผมขยาย นะครับเห็นที่มาที่ไปนะครับ นะครับ เห็นความพิเศษพิสดารเห็นศิลปะพุทธลักษณะที่เป็นพระพุทธศิลป์นะครับ อ่ะเราก็มาต้องต้องมาว่ากันที่ มิติขนาดองค์พระนะครับมิติขนาดองค์พระของพระพิมพ์นะฮะพระพิมพ์พระสังกัจจายน์ที่เป็นพิมพ์หล่อโบราณนะฮะหล่อโบราณ นะครับนี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วที่เป็นผ้าแจกฟรีนะฮะจำนวนในการจัดสร้างจำนวนสามร้อยสามสิบสามองค์ในโลก นะครับสามร้อยสามสิบสามองค์ในโลกก็ถือว่า ไม่ได้มากไม่ได้มายนะครับ ก็พอสมควรนะครับความกว้างที่ฐานนะที่ฐานองค์พระฐานกว้างประมาณ นะครับยี่สิบมิลลิเมตรนะครับยี่สิบมิลลิเมตรความกว้างที่ฐานองค์พระ นะครับ นะความหนา นะครับความหนา ประมาณนะครับประมาณความหนาก็ความกว้างเราก็นัดวัดจากฐานตรงนี้นะฮะความหนาเราก็วัดจากตรงนี้นะครับอ่ะให้ได้ถ้าเข้าใจเท่า ตรงกัน นะครับ นะความกว้างที่ฐานประมาณยี่สิบมิลลิเมตรไม่ถึงหนึ่งนิ้วนะฮะ นะครับความหนา นะครับอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ นะครับความหนาองค์พระความกว้างองค์พระอ่ะนะครับ นะครับความความหนาความกว้างองค์พระนะครับเราก็ต้องมาดูว่าความกว้างของ องค์พระก็ประมาณอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ นะฮะ นะฮะความกว้างองค์พระก็คือจากด้านหลังมาถึงตรงพองพุงป่องๆเนี่ยนะฮะฐานความกว้างขององค์พระ องค์พระในสัดส่วน นะครับด้านข้างด้านทรงเอวองค์ด้านหลังเนี่ยนะฮะ นะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะฮะ นะครับความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดเก้า มิลลิเมตร นะครับ เมื่อเราทราบถึงมิติองค์พระแล้วเราก็มาดูนะครับ หรืออาจจะไปสืบค้นในการนะครับในการ เล่นหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยน ก็ต้อง นะฮะมีใบรายการนะครับก็มีดูมาฮะ มีใบรายการที่เราให้ได้เก็บนะครับ นะฮะโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนำรายได้สร้างนะครับพระประธานปางสนุมันวัดน้ำอ้อมนะครับอ่ะเราก็มาดูเขาไม่ได้สร้างกันเยอะแยะมากมาย นะครับเนื้อทองคำก็ประมาณยี่สิบสององค์นะครับเนื้อเงินนะฮะรุ่นเซอร์ไพรส์ก็ประมาณสองร้อยยี่สิบสององค์นะครับเนื้อนวะนะฮะรุ่นเซอร์ไพรส์ก็ห้าร้อยห้าสิบห้าองค์ นะครับเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับรุ่นเซอร์ไพรส์นะครับห้าร้อยห้าสิบห้าองค์นะครับ เนื้อทองระฆังนะครับรุ่นเซอร์ไพรส์ก็ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง องค์นะครับเนื้อทองแดงโบราณรุ่นเซอร์ไพรส์ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง องค์ โอ้นี่ก็เกือบ นี่ก็ ห้าพัน กว่าองค์นะนะครับ เนื้อตะกั่วนะเนี่ยของฟรีก็มีในโลกนะครับสามร้อยสามสิบสามองค์นะครับแจกศูนย์แจกศูนย์เนื้อชนวนนะฮะเนื้อมหาชนวนแจกศูนย์ก็จำนวนกันจะสร้างสามร้อยสามสิบสามองค์เนื้อผงพุทธคุณ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง องค์นะครับเนื้อก้นโคก ปิดทองรองพิมพ์เก้าสิบเก้าองค์แจกอมการ นะผมก็วันนั้นไปทำข่าว เรื่องราวที่ผ่านพ้นมานะครับ ก็ประมาณว่าได้มาส่วนหนึ่งนะครับ ได้มาส่วนหนึ่งในการทำงานแล้วก็ส่วนหนึ่งเพื่อนำมาเผยแพร่นะฮะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ นะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ พระพุทธศาสนาพระพุทธพิมพ์อ่ะด้านหลังก็จะมีองค์ยันห้านะฮะองค์ยันห้านะฮะก็ นะครับ องค์ยันห้า ก็ลงด้วยนะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะก็ถือว่าเป็นองค์ยันโบราณองค์ยันหนึ่งโบราณนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับชื่อวัดน้ำอ้อมนะครับ นะฮะหลวงปู่เฉยนะครับที่เป็นตัวพิมพ์ภาษาไทย นะครับอยู่ในนั้นนะฮะก้นฐานด้านล่าง ก็ จะมี นะครับ number นะครับ number นะครับ แล้วก็มีคำว่าโชคดีเป็นโค้ดนะครับ ก็ถือว่าเป็น นะฮะ ของฟรีก็มีในโลกนะครับดังนั้นท่านใดจะศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจก็ เรียนเชิญต่อยอดนะฮะเพราะเขามีกลุ่มมี สมาชิกมีอะไรได้ ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นมากมายหลายกลุ่มนะฮะ สามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันได้นะครับอ่ะผมก็คงจะต้องประมาณนี้ในวันนี้นะฮะก็ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องอะไรสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะครับให้ได้มาตีแผ่แบไตให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างแยบคายนะครับอย่างมีลำดับอย่างกว้างขวางก็ขอให้ได้ติดตามกัน สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ